ฮันแน่ก่อนที่ผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะโอเคครับไปรับชมคลิปกันเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Icon X ทุกคนอย่างเช่นเคยวันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟแนว War C กันอย่างเช่นเคยนะครับผมโอเคครับอย่างเช่นเคยครับเข้ามาก็สมัครนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นของฟรีนะตรงนี้ก็ YouTube นะครับกดไปเลย แล้วเสร็จอันนี้ดาบก็ทิ้งไปนะ เราจะมาจัดตรงนี้กัน ถ้าเงียบๆก็สงสัยนะครับผม ถ้าพูดเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปหรือเสียงหายใจเสียงอะไรก็ตามขออภัยกันอย่างล่วงหน้าอย่างเช่นเคยนะผม เหนื่อย ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว โอเควันนี้ก็ ลงเลยวันเนี้ย อัดเลย นะครับ นี่ก็เป็น XD นะ ก็ XD ก็คือยานะครับผม กระสุนอันนี้นะครับ อาจจะเสียงแล้วตามขออภัยกันอย่างแล้วก็หนัก กันอย่างแล้วกันอย่างเช่นเคยนะผมโอเค ผิดมา เฮ้ยเสียงเพราะเลยนะเนี่ย นะครับตัวละครฟรี CHD เพื่อเปิดตัวละคร CHT 1เพื่อเปิดตัวละครเพื่อเปิด ทับ CH นะครับ CHT ALL เพื่อเปิดตัวละครโอเคครับเปิดตัวละครแล้ว ก็ดูท่าเราน่าจะนี้ได้ยินนะโอเคมา นี่ครับนี่ก็เพื่อเปิดตัวละครนะ ใช้ภาพโอเคมา ตามมาครับอยากยิงแล้วอ่ะ และตัวละคร ผมเปิดแล้ว นะครับ โอเค ขออภัยจริงแล้วขออภัยนะครับ โอเค ยศนะครับคุณได้เปิดยศโอเค เปิดยศละ ก็ทับ CHTA นะ โอเค อ๋อผิดละ ทับ CHTA เพื่อเปิดตัวละครเคเปิดละ เอ้า เพื่อปิดตัวละครเปิดตัวละคร ทับ CHT 1เพื่อเปิดโอเคเปิดตัวละครแล้วมา พร้อมยังครับ เดี๋ยวคนแบบ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนัวนัวนัวเกิน เฮ้ยเซิร์ฟนี้ดีอ่ะ ดีเลยดีเลย อุ้ยตายง่ายด้วย โอเค เอาเรือทางไหนครับ มา เก็บของให้ผมด้วย โอเคครับขอบคุณครับแอดมินใจดีมากเลยนะครับ โอเค เปิดตัวละครก่อนนะครับ พูดเบาไปก็ขออภัยนะครับ CHT 1เปิดตัวละคร เอ้ยแต่ง่ายเกินแต่ง่ายเกินบางทีอ่ะ แต่ง่ายนะครับ เฮ้ยโหดนะ แอดมินโหดใช้ได้ แอดมินถึงกับหนีนะครับ เฮ้ยทำไมผมเล่นแล้วผมหนีไปด้วยวะ เซิร์ฟดีจัดอะ รอยแผลนิดนึงไป โอเค เก็บยังไม่เสร็จ เฮ้ย เซิร์ฟดีนะ แต่แกว่า ก็เซิร์ฟนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบแตกง่ายๆก็ เซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟนี้เลยใครอยากเล่นผมจะทิ้งขอไว้ใต้ล่าง description นะครับนี่ก็เป็นเซตเติมนะ ของตามจากทุกก็จะได้เซตนี้นะครับ ไอเนี่ยเซต ไอ้นะ อู้อีนี่ ฟรีว่ะฟาร์มหรือเปล่า ฟาร์มหรือฟรี หรืออะไร ขอบคุณครับ เฮ้ยได้ยินมาด้วยแฮะแอดมิน ก็โอเคนะครับใครอยากเล่นใครอยากดู map อื่นๆก็เข้ามาดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ขอจบกับเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
I'm like, hey, what's up?